ติ๊กต่องคาแล้วนี่ก็จะเป็นการแกะ ยู เอส ไม่ใช่เออถูกแล้ว Bluetooth ที่เป็น ยู เอส บี นะครับผม ห้าจุดสี่ เลยนะครับผม แต่ว่าตัวรับเราไม่ถึง สี่ แต่อาจจะแค่ ห้าจุดหนึ่ง หรือ ห้าจุดศูนย์ แต่เราซื้อ ห้าจุดสี่ แหละ เพราะว่า บังเอิญตัวนี้มันมี Bluetooth อยู่ข้างในนะครับผม เปิดให้ดู นี่ครับ มีเสาอากาศ Bluetooth นะครับผม แต่ว่าไม่รู้เป็นอะไรครับ วันก่อนทำไปทำมาครับ ช็อตครับผม ฮะ ก็เลย Bluetooth ใช้ไม่ได้ ไม่รู้จะซ่อมยังไง คือกะว่าจะซื้อเมนบอร์ดใหม่ฮะ ก็หลายพัน ประมาณ ห้าหกพัน ก็เลยซื้อ Bluetooth แค่ ร้อยกว่าบาทฮะ มาใช้ มาเสียบแทน มาเสียบ ยู เอส บี ผมฮะ เดี๋ยวเราจะ ใช้ด้วยครับผมว่า ตอนนี้ ตอนนี้ Bluetooth หายไปแล้วนะครับผม ไม่รู้เป็นเพราะอะไรนะครับ หายไปแล้วครับผม มีแต่ Wi-Fi ดี Wi-Fi ยังใช้ได้นะครับผม เราก็เลยไม่รู้ทำยังไง ก็คืออาจจะลง Windows ใหม่หรือเปล่า ไม่แน่ใจ แต่เราซื้อมาแล้วก็เลย โอเค ใช้เลยแล้วกัน โอเคครับผม แล้วเราก็จะมาแกะกล่องกันครับ โอเค ตอนแกะกล่องก็ใช้สองมือแล้วกัน จะได้เห็น การแกะ อุ๊ย อันนี้สั่งจากเว็บของ Official แล้วก็ส่งมาจากเมืองจีนเลยครับผม โอ้โห ไม่มีกล่องเลย ใส่ถุงอย่างนี้เลยนะ ร้อนๆเลย โอ้โห เหลือเชื่อ ดูถุงก่อนหมดยัง หมดแล้วนะครับ ไม่มีอะไร ยังกับของปลอมเลยนะเนี่ย มันต้องมีกล่องมีอะไรบ้างสิ โอ้ my god ใส่มาอย่างนี้เลยเหรอ แล้วก็ใส่ซองกันกระแทก แล้วก็โยนมาจากเมืองจีน ส่งมาจากเมืองจีนเลยนะเนี่ย อืม ใช้เวลานานหน่อย อาจจะประมาณเกือบอาทิตย์หรือเปล่า ก็เร็วขึ้นนะ รู้สึกประมาณ ห้าหก วัน อันนี้คือคู่ คู่มือไม่ต้องไปอ่านเลยครับ นี่แค่นี้เอง อะไรที่ไม่มีกล่องเลย แต่ก็ดีแหละ จริงๆก็ดีนะไม่มีกล่อง เพราะว่ามันจะได้ไม่ ไม่อะไรอ่ะ อืม ไม่เปลืองทรัพยากรโลกนะฮะ กล่องก็ดี ตัวนี้เป็นรุ่นใหม่นะครับผม ผมไม่รู้รุ่นใหม่หรือของปลอม เพราะรุ่นเก่าตัวนี้จะโค้งๆ ที่จับที่ตัวดึงจะโค้ง แต่เนี้ยตัวดึงจะแบนๆครับผม ความเร็วของ Bluetooth ก็ประมาณแค่สองเมกะบิตต่อวินาทีนะครับผม เพราะฉะนั้นเสียบกับ ยู เอส บี สองจุดศูนย์ ก็ได้ เพราะ ยู เอส บี สองจุดศูนย์ มัน สี่ร้อยแปดสิบ นะฮะ เมกะบิต ถ้า ยู เอส บี สามจุดศูนย์ ก็ สี่พัน อะไรพวก สี่พันแปด หรือเปล่า นะฮะ ร้อยเท่า สิบเท่าหรือร้อยเท่านี่แหละ แต่เรา แต่นี้ตัวนี้แค่สอง เราไปเสียบกับ สี่ร้อย มันก็พอเพียงพอแล้วนะครับผม เดี๋ยวเราจะลองเสียบดูนะฮะถอดจุกออกครับ ไม่ออก โอเค ขอดีดแล้วกัน ขอเขี่ย เฮ้ย แน่น แน่น ทำไมแน่นอ่ะ เฮ้ย แน่นจริงๆ โอเค งั้นขอสองมือ มันเขียนว่าอะไร อ่ะ มุมนี้ใช่ไหม อี เอ อะไรไม่รู้อะ ก็คือพวกบลูทูธนั่นแหละ ตัวนี้เขียนว่า Ugreen ยี่ห้อเขา อันไหนด้านบนด้านล่างกันเนี่ย อย่างนี้หรือเปล่า โอเค ดึงเลย อื้อหือ นี่ขนาดสองมือนะ โอ้ย โอเค ตกออกแล้ว โอเค เดี๋ยวจะเสียบแล้วก็ลองดูเลย เอ่อ เสียบกับ สองจุดศูนย์ แล้วกัน เสียบกับ สองจุดศูนย์ นะฮะ เพราะเราแค่ใช้กับคีย์บอร์ดอะไรเฉยๆ สองจุดศูนย์ อยู่ข้างบน หรือจะเอาสามไปเลยมันจะได้แบบแรงๆ ผมมองไม่เห็นนะ ขอไฟ ดูซิยังมีเหลือไหม เต็มแล้ว เต็มแล้ว อันนั้น อันนั้น C ยู เอส บี หมดแล้ว ยู เอส บี มีแค่หนึ่งตัว สองตัว สาม สี่ตัวเองนะครับผม ที่เหลือก็จะเป็น สองจุดศูนย์ โอเค เอา สองจุดศูนย์ ก็ได้ เพราะเราแค่ แค่ใช้แบบอะไรอะ จริงๆ ตัวมันเองก็เป็น สองจุดศูนย์ นะ เพราะมันสีดำ เห็นไหม ไม่ได้สีฟ้าอะไร นะฮะ โอเค จะเสียเข้าไปแล้ว อึ๊บ ตึงๆไหม อ่า ตึงๆแล้ว ติ้งต่อง ติ้งต่องใช้ได้แล้ว โอเค ตรงนี้ผมก็เอามาเสียบไว้ด้วยกันดีกว่า เผื่อจังหวะเน็ตหลุด ไม่ใช่เน็ตหลุด Bluetooth หลุด เพราะมันเองก็เป็นสีดำเหมือนกัน สองจุดศูนย์ จริงๆ ถ้าเราไม่ได้ถ่ายข้อมูลอะไรมากนะครับ สองจุดศูนย์ ก็เพียงพอ ความลำบากของ อืม ตึงๆ ความลำบากของพวกเคสแปลกๆนี่ฮะ มันก็อย่างนี้นะฮะ เรียบร้อยใส่ไปเลยสองอันนะครับผม สองจุดศูนย์ ใช้ให้หมดไปเลยนะครับผม อ่า โอเค ปิดฝา เดี๋ยวเรามาดูครับว่ามัน Bluetooth ขึ้นหรือยังนะฮะ เอ้า ยังไม่ขึ้น Bluetooth ยังไม่ขึ้น เอ๊ะ อ๋อ ขึ้นแล้วนี่ไง Bluetooth โอเค เรียบร้อย เมื่อกี้ Bluetooth หายไปนะครับผม ตอนแรกไม่มีนะฮะ แต่ตอนนี้มีแล้ว โอเค ดูว่ามีอะไรบ้างครับผม หลังๆเราจะติดคีย์บอร์ด เราจะติด เราจะใช้คีย์บอร์ดอันเนี้ย เพราะถ้าคีย์บอร์ดอันนี้มันไม่มี Bluetooth มันก็ต้องเสียบสายตลอดเวลานะครับผม dongle ก็ไม่มีนะฮะ อันนี้ถอดออก อ่ะ ลอง test นะครับว่าจะมีคีย์บอร์ดใช้ได้อยู่ไหม โอเค ใช้ได้อยู่นะครับผม อึ๊บ ฟึบ ฟึบ ใช้ได้อยู่นะครับผม ดึง ดึงออกนะฮะ จะใช้ไม่ได้ ถ้าดึงออกแล้วจะใช้ไม่ได้นะครับ ไม่ได้นะครับผม ไม่ได้ ไม่ได้นะฮะ เราต้องไปเชื่อมก่อนนะครับผม ไม่ได้เชื่อมนะ เราต้องสลับให้เป็น Bluetooth โอเค แล้วก็ต้องไปเชื่อมอีกนะ โอ้ วุ่นวายจัง อ่ะ แพ้ครับผม แพ้ไป ต้องแพ้ใหม่ด้วยหรือเปล่า อันนี้ก็ติดหรือยัง ยังไม่ติดนะ ยังไม่ติด เอ่อ ต้องกดฟังก์ชันหนึ่งนะครับผม ในการทำ Bluetooth หาใหม่นะครับผม กดฟังก์ชันหนึ่ง ความกดฟังก์ชันหนึ่งเนี่ยนิ้วผมไม่ถึงดูดิมันสั้น ต้องใช้นิ้วอะไรนิ้วกลางเหรอวะ ขอสองมือนะครับ ขอสองมือ โอเคเจอแล้วครับ ขึ้นมาแล้ว นะฮะ เรียบร้อยครับผม done all ready to go done แค่นี้แหละ แค่นี้แหละที่ต้องการ ที่เราต้องซื้อ dongle Bluetooth โอเค เรียบร้อยครับ ติดต่อได้แล้ว นี่ เฮ้ย กลายเป็นว่าพอซื้อคีย์บอร์ดมาแล้วบลูทูธคอมเจ๊งเลยฮะ เออ ก็เลยต้องซื้อ dongle มาอีกนะครับผมร้อยกว่าบาท dongle ก็แบบแปลกมากเลยนะฮะ ทำไมเดี๋ยวนี้ไม่มีกล่องไม่มีอะไร แต่ก็ดีฮะประหยัดดี ก็มันแค่แค่ร้อยกว่าบาทเขาก็เลยไม่อยากจะทำกล่อง มันก็ดีนะ รักโลกแล้วก็ ลดต้นทุนด้วยนะ โอเคครับผมก็ เรียบร้อยครับ รีวิว ตัว ตัวอะไรเนี่ย ยู เอส บี ห้าจุดสี่ ไม่ ยู เอส บี Bluetooth ห้าจุดสี่ เป็น ยู เอส บี นะครับผม นะฮะ ไม่มีอะไรครับ เรียบร้อยใช้ได้ครับผมปกติ ฮะ หรือจะต่อหูฟัง ฟองมีฐานไหม โอเค แค่นี้ครับผม เอาแค่ แค่ใช้นี่ได้ก็พอนะครับผม บ๊ายบาย